ตั้งแต่ผมแข่ง พับจี มาจอ ZOWIE เป็นจอที่ผมเลือกใช้แข่งมาตลอด ด้วยมาตรฐานที่ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเลือกใช้ มีดียังไงทำไมถึงเลือก ZOWIE เดี๋ยวไปดูกันครับ ที่อยู่กับผมตอนนี้คือ ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เอ็กซ์ ขนาดจอแสดงผลที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้ว Refresh Rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับเกมแนว Shooting ZOWIE จะมีซีรีส์อยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ซีรีส์ ได้แก่ซีรีส์ เอ็กซ์ แอล เค แล้วก็ซีรีส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ สิ่งที่แตกต่างคือตัว ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เอ็กซ์ จะใช้ Diag ทู มี Fast ที เอ็น Panel ช่วยลดการสั่นไหวของภาพที่ต้องอาศัยความเคลื่อนไหวในการมองศัตรู ลด Motion Blur เพื่อสร้างความได้เปรียบในการมองเห็นครับ ดูเทคโนโลยีกันไปแล้ว ต่อไปมาดูความต่างด้านดีไซน์ของซีรีส์ K แล้วก็ซีรีส์ X กันบ้างครับ ขาตั้งจอตัวซีรีส์ X จะทำให้สามารถปรับได้อย่างละเอียด โดยสามารถส่องผ่านรูและเห็นระดับความสูงได้เลย ส่วนถ้าเป็นตัวซีรีส์ K จะเป็นการปรับความสูง แล้วใช้ตัว mark เลื่อนเพื่อจำตำแหน่งความสูงของจอ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ถ้ามีใครมาขยับ
การปรับจอ การเลื่อนจอขึ้นหรือเลื่อนจอลง ก็ทำได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด การปรับมุมเงยหรือมุมก้ม ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการ การหมุนซ้ายขวาก็สามารถทำได้ โดยมี mark ตำแหน่งจุดหมุนไว้ที่ฐานของจอ
การเก็บสายของตัวซีรีส์ X จะมีการรวบสายที่บริเวณหลังจอ มีห่วงเก็บสาย ที่แขวนหูฟังมีการสลับข้าง ซีรีส์ K จะอยู่ทางด้านขวา ส่วนซีรีส์ X จะอยู่ทางด้านซ้าย พอร์ตการเชื่อมต่อมีมาทั้งหมด สาม อย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่อง ดี พี หนึ่ง ช่อง แล้วก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า อีก หนึ่ง ช่องครับ ตัวซีรีส์ X ปรับปรุงช่องใส่พอร์ตต่างๆ มาไว้ข้างหลังจอ ทำให้ใส่สายได้สะดวกยิ่งขึ้น ต่างจากตัวซีรีส์ K ที่ต้องเสียบจอจากด้านล่างจอ ตัวปุ่ม Quick Menu ปรับจาก สอง เหลือ หนึ่ง ในซีรีส์ X จะมีของแถม S Switch และ Shield S Switch คือปุ่มรีโมทไว้สำหรับกดเปลี่ยน Setting ตามที่ตั้งไว้ ส่วน Shield คือไว้สำหรับกันแสงรบกวนบริเวณข้างๆ และยังช่วยเพิ่มโฟกัสได้อีกด้วยครับ สามารถปรับ Color Vibrance ทำให้สีภาพสดยิ่งขึ้นตามความชอบ การปรับ Black Equalizer เพื่อทำให้บริเวณที่มืดๆ สว่างยิ่งขึ้น Software เอ็กซ์ แอล Setting to Share สามารถโหลด Preset ต่างๆ จากทาง BenQ หรือผู้เล่นอื่นๆ ที่เอามาแชร์ไว้ได้อย่างง่ายดายครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาเล่น พับจี ในโหมด Arcade กันดูครับว่าเป็นยังไง ก่อนก่อนที่จะไปเล่นเรามาดู Setting จอก่อนดีกว่าครับว่าผมใช้ยังไงบ้าง ก็ในในหน้าแรกเป็น Quick ก็จะเป็นโหมด เอฟ พี เอส หนึ่ง ครับ Diag ก็ต้องเป็น Premium แล้วก็ Brightness ของผมใช้ หนึ่งร้อย แล้วก็ Equalizer ยี่สิบ เลยเล่นเต็ม Black Equalizer ยี่สิบ Color Balance สัก สิบสาม แล้วกัน Gamma สาม ครับ แล้วก็ Color Temp เป็น Normal ครับ Sharpness เป็น สิบ ครับ นี่เป็น High ถูกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ ก็จอตัวนี้จะเป็น Diag ทู ครับ ก็มันช่วยลดการสั่นไหวได้ดีเลยเวลาเรายิงหรือว่าตอนศัตรูแบบ วิ่งอะไรเงี้ย จอตัวนี้จะเป็น Panel New Fast ที เอ็น นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดจากตัว K ขึ้นมา แล้วก็จะมีโหมด Color Vibrance ด้วยครับ ที่ทำให้สีมันชัดขึ้น ทำให้เราแบบแยก พวกสิ่งก่อสร้างหรือว่าพวกหญ้าต้นไม้กับศัตรูได้ดีขึ้น เพราะว่าสีมันก็จะชัดเจนขึ้น เห็นได้ง่ายกว่า กว่า กว่าแบบสีที่มัน จืด จืดจาง ก็ตัวจอมี refresh rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันทำให้ภาพมัน ลื่น แล้วก็มี Diag ทู ด้วยที่ทำให้ลดการสั่นไหวของภาพ เวลาเราพีคออกมาหาศัตรูเนี่ยทำให้เรา วางเป้าได้ง่ายขึ้น วางเป้าได้ตรง มากกว่าปกติ แล้วก็มีโหมด Black Equalizer ที่ทำให้จากจุดที่มันมืดๆทำให้มันแบบว่าสว่างขึ้น แล้วก็เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น เช่นในบ้านหรือว่า ตรงหน้าต่าง หรือว่าเวลาอยู่ที่มืดๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นในบ้านในหลุมในห้อง ก็ทำให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น เพราะว่า จากจุดที่มันมืดมันทำให้สว่างได้เยอะขึ้นด้วย Black Equalizer ครับก็ขอบคุณทาง ZOWIE ด้วยนะครับ ที่ส่งจอตัว เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เอ็กซ์ มาให้พวกเราได้รีวิว แล้วก็ไว้ใช้แข่งขันนะครับ ครั้งหน้าพวกเราจะเอาอะไรมารีวิวอีก ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ